ทำอย่างไรให้เบอร์เติมเงิน AIS วัน ทู Call สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ หรือย้ายค่าย มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ AIS ในระบบเติมเงิน วันนี้เราขอแนะนำวิธีการที่จะช่วยให้เบอร์ของคุณ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เบอร์เติมเงิน AIS วัน ทู Call จะต้องมีจำนวนเงิน และจำนวนวันที่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ สามารถเติมเงินเริ่มต้นเพียง สิบ บาทค่ะ และได้รับวันใช้งานถึง สามสิบ วัน นอกจากนี้ค่ะ สามารถสะสมวันใช้งานได้สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วันเลยล่ะค่ะ เมื่อวันใช้งานหมด สามารถรับสายได้ แต่โทรออกไม่ได้ เป็นเวลา สามสิบ วัน หากครบ สามสิบ วัน จะถูกระงับการโทรเข้าและโทรออกค่ะ เมื่อเงินหมดจะสามารถรับสายได้ แต่โทรออกไม่ได้นะคะ ดังนั้นเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่อง จะต้องมีทั้งจำนวนเงิน และจำนวนวันนะคะ สามารถเช็คยอดเงินและจำนวนวันใช้งานคงเหลือได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สามารถเติมเงินได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ service vending ที่ AIS Shop และร้านเทเลวิททั่วประเทศ หรือแอปพลิเคชัน AIS App และ mPay รวมถึงตู้ เอ ที เอ็ม ตู้บุญเติม
บิ๊กซี เทสโก้โลตัส
และร้านค้าทั่วไปค่ะ ง่าย สะดวก และรวดเร็วแบบนี้ อย่าลืมเติมเงินกันนะคะ